สวย
บิดคิ้วไว้บิดคิ้วไว้ตั้งแขนไว้ตั้งแขนไว้หันหน้ามองดีสวยงามมากนั่นแหละโยกไว้ขยับดิขยับดิขยับมันคู่เนี่ยขยับมันคู่เนี่ยนั่นแหละไปโต้ ตั้ง สายแตะไว้นะสายแตะไว้นะโยกไว้โยกไว้โยกไว้ขวามา อัพดีแยบซ้าย ต่อยขวา ดีโยกไว้โยกไว้ โยกไว้โยกไว้ แยบซ้าย ต่อยขวาเตะตามปั๊บดี ต่อยขวาปั๊บแทงเข่าตึ้งแทงเข่าตึ้งดี เอ้ ซ้าย ขวา วาง จับแทงจับแทงจับแทงก่อนขอแทงก่อนจับหัวเลยก่อนขอแทง
บอกแข้งครูไก่ขนาดผู้ใหญ่โดนยังบวมอ่ะ
แทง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  เอ้
เอ้ยไม่ล้มไม่ล้มเว้ยไม่ล้มเว้ย
ย เอ้ยเอ้ยซ้ายมา
เออ
ขวามา ดี ดีซ้ายขวา ขวา นี่ ปังเอ้ยเอ้ยเอาสิเอาสิเอาสิเอาเออ
เอาแล้วเอาแล้วคึกแล้ว
แอบขวามาซ้ายขวามา ครับฉากปึ๊บตั้งสวย ได้ไปมันรู้ไปเด็กๆตัวแค่นี้ก็ฉากเป็น เออมา นี่ หนึ่งสอง มา ปังเอียงปังนี่บังแล้วตื่นบังแล้วโต้มาอัพปังดี แอบ แอบขวา ซ้ายขวา ต้องพันหมดแล้วล่ะ
ต้องผ่านต้องผ่าน